ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะครับ เพิ่งได้น้ำก็ออกรวงแล้ว สุรินทร์ปีนี้น้ำฝนแรงมากนะครับ ฝนเพิ่งตกในช่วงไม่ถึง สามอาทิตย์นี้นะครับ ออกข้าวได้ออกรวงครับ สำหรับบางพื้นที่ก็ยังแล้งอยู่นะครับฝั่ง โซนฝั่ง ปราสาทฝั่งโน้นนะครับในบางตำบลนะครับ ที่เป็นนาโคกนาป่านะครับก็ น้ำยังไม่อิ่มตัว ดินยังไม่อิ่มตัวอิ่มน้ำนะครับ